แสนปลื้มใจในวิถี อนุสรณ์สถานพระมงคลเทพมุนี เป็นบารมีได้ติดตามรำลึกคุณ
พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร มหาปูชนียาจารย์ พระผู้ปราบมาร ท่านถือกำเนิดในครอบครัวของพ่อค้าข้าว มีนามว่า สด มีแก้วน้อย ในวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บนแผ่นดินรูปดอกบัว ริมคลองสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี
ที่กำเนิดกายมนุษย์ อันผุดผ่องณริมคลองสองพี่น้องสุพรรณบุรี บนแผ่นดิน รูปดอกบัวประเสริฐศรี ดังมณี ส่องสว่างกลางโลกา
เมื่อท่านอายุได้ สิบสี่ ปี บิดาของท่านได้ถึงแก่กรรมลง ทำให้ท่านต้องดูแลกิจการค้าข้าวแทนบิดา จนเมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี ช่วงค่ำวันหนึ่ง ขณะล่องเรือผ่านคลองลัดบางนางแท่น ซึ่งเป็นคลองที่เปลี่ยว โจรผู้ร้ายชุกชุม ทำให้ท่านเกิดความกลัวต่อมรณะภัยเป็นอย่างยิ่ง ท่านจึงตั้งสัตยาธิษฐานว่า ขออย่าให้เราตายเสียก่อนเลย ขอให้ได้บวชเสียก่อนเถิด ถ้าบวชแล้วไม่สึกตลอดชีวิต
วันสิบเก้าตั้งปณิธานยังหานกล้า จะบรรพชาบวชไม่สึก เพื่อศึกษา ไปให้สุด สุดสายธรรม พระสัมมา บนนาวาคลองบางนางแท่นไม่แคลงคลาย
จนเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปี ท่านจึงได้เดินตามมโนปณิธานที่ตั้งไว้ ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัส ในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ณ วัดสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับฉายาว่า จันทสโร ท่านได้ศึกษาทั้งคันถธุระ และวิปัสสนาธุระคู่กันไป ไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว
ครบกำหนด เข้าสู่เพศสัมมนา บวชเป็นพระวัดสองพี่น้องครองสิงใส เป็นต้นแบบพระแท้ ทั้งกายใจ พระธรรมวินัยบริสุทธิ์ เนื้อนาบุญ
ครั้นพรรษาการที่สิบสอง ณ อุโบสถวัดโบสถ์บน ตำบลบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ในคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ท่านจึงได้ตั้งสัตยาธิสถานว่า หากนั่งแล้ว ไม่เห็นธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะยอมสละชีวิตเป็นพุทธบูชา และในคืนเพ็ญเดือนสิบที่สว่างไสวนี้เอง ท่านได้ค้นพบวิชาธรรมกาย ด้วยการทำใจให้หยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
เดือนสิบเพียงกลางกล้ากลางโบสถ์ครั้ง บรรลุธรรมฐานที่เจ็ด วิเศษใส วัดโบสถ์บน บางคูเวียงบรรลือชัย ธรรมกายส่องสว่างทางสายกลาง
หลังการบรรลุธรรมได้ปรากฏภาพชัดกลางใจว่า จะมีผู้รู้เห็นธรรมตาม เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านเดินทางไปที่วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เพื่อไปสอนธรรมะเป็นครั้งแรก ได้มีพระภิกษุเข้าถึงพระธรรมกายจำนวนสามรูป และฆราวาสอีกสี่คน เป็นพยานการบรรลุธรรมว่า วิชาธรรมกาย มีจริงและเข้าถึงได้จริง
ปรากฏชัด วัดบางปลา ท่ามกลางจิต จะมีสิทธิ์รู้เห็นธรรมเป็นแก่นสาร ท่านเผยแผ่ภาวนาไม่ช้านาน มีพยานการเข้าถึง พระธรรมกาย
พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้พลิกฟื้นวัดที่เคยทรุดโทรมให้กลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ทั้งปริยัติและปฏิบัติ ท่านได้ค้นคว้าวิชาธรรมกาย ทำวิชาปราบมาร แก้ไขทุกภัยให้แก่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่ว่างเว้นตลอดช่วงชีวิตของท่าน
ปักหลักมั่น ทั้งชีวิตชี้นิพพาน ทำวิ ชา ปราบมารแก้ทุกเข็ญ วัดปากน้ำภาษีเจริญไม่วางเว้น โลกร่มเย็นคนเป็นสุข ทุกคืนวัน
เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านมรณภาพลงแล้ว เราศิษยานุศิษย์โดยการนำของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และหลวงพ่อธรรมชโย ได้รวบรวมหมู่คณะ ช่วยกันพลิกผืนนา สร้างวัดพระธรรมกาย เพื่อสอนการปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย สืบต่อมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่ เพื่อขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
สาธุ
ขยายธรรมบริสุทธิ์ สอนจนหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตลอดสาย ปริยัติ ปฏิบัติ ไม่เสื่อมคลายเผยแผ่ไกล ไปทั่วโลกจักรวาล ได้ต้อนรับธรรมยาตราครบเจ็ดแห่ง ผลบุญแรงแสงธรรมรุ่งสมมุ่งหมาย สายสมบัติ สถิตมั่น นิรันดร์ไป จะมีชัยตลอดทางสุขแห่งธรรม
ชิตังเม รวย สาธุ ชิตังเม รวยสาธุ ชิตังเม รวย สาธุ